พูดในส่วนของวิชา การออกแบบและเทคโนโลยีนะครับ เป็นวิชาของชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า วิชานี้นะครับ มีบทเรียนอะไรบ้างนะครับ แล้ววันนี้เราจะพูดในบทเรียน เรื่องอะไรนะครับ ในวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีนะครับ ในม.1 เนี่ยจะมี ในหนังสือนะครับ ถ้าตามหนังสือของสสวทนะครับ จะพูดกันอยู่ที่7บทนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพูดกันในบทแรกก่อนครับ ในหน่วยแรกคือเรื่องของเทคโนโลยีรอบตัวนะครับ มาดูก่อนว่าเทคโนโลยีรอบตัววันนี้จะพูดอยู่ใน2หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกในเรื่องของความหมายของเทคโนโลยี แล้วก็ประโยชน์ของเทคโนโลยีนะครับ ถ้าในชีวิตประจำวันถ้านักเรียนสังเกตนะครับ ที่เรา ใช้ชีวิตกันอยู่เนี่ย เราพบเจอกับเทคโนโลยีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะ เป็นสิ่งของเป็นเครื่องใช้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทั้งหมด นะครับ รวมถึงในกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยครับ จะเกี่ยวข้องกับ เทคโนโลยีมากมายนะครับยกตัวอย่างเราตื่นนอนนะครับ เราอยู่กับบนเตียงนอนเนี่ย เตียงนอนเราก็เป็นเทคโนโลยีนะครับ ลุกมาเราแปรงฟัน นะครับ เราเข้าห้องน้ำนะครับ ทานข้าวเราก็ใช้ช้อนกับจาน รวมถึง การเดินทางไปโรงเรียนนะ เราก็ เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ในทุกกิจวัตรของเราอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูว่า ในชีวิตประจำวันเนี่ย เทคโนโลยีมันใช้มาเพื่อแก้ปัญหาและก็สนองความต้องการของเราเนี่ย ที่เราเห็นได้ชัดนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเป็นเรื่องของเตารีดนะครับ ที่เราอาจจะต้อง รีดผ้านะครับ ก่อนไปโรงเรียนนะครับสำหรับเด็กๆที่อาจจะยังรีดไม่เป็นต้องให้ผู้ปกครองช่วยรีดให้นะครับ ก็จะใช้เทคโนโลยีก็คือ รีดผ้านะครับ เตารีด รวมถึงนะครับมีเครื่องซักผ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็น เทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวก นะเพื่อสนองความต้องการนะของมนุษย์ รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ iPad อุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเป็นกรรไกร รวมถึงตรงนี้ก็เป็นนะครับในเรื่องของสีในการวาดภาพนักเรียนจะวาดภาพอะไรก็ต้องใช้สี สีก็เป็นสิ่งที่ มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีเหมือนกัน คราวนี้เรามาดูกันว่าในความหมายที่จริงเนี่ยของเทคโนโลยีตรงนี้มันคืออะไร เทคโนโลยีนะครับ มันจะเป็น สิ่งที่เราใช้กันอยู่เนี่ยหมายถึงนะครับ สิ่งที่มนุษย์สร้าง ย้ำนะครับ สิ่งที่มนุษย์สร้างนะครับหรือพัฒนาขึ้น ซึ่งอาจเป็นได้ทั้งชิ้นงาน หรือวิธีการ เพื่อใช้แก้ปัญหาหรือสนองความต้องการ และเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์ ตรงนี้จะเน้นนะครับ เป็น สิ่งที่มนุษย์สร้างนะครับ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็จะต้องเป็น สิ่งมนุษย์สร้างขึ้น หรือพัฒนาขึ้นนะฮะ ซึ่งอาจจะเป็นชิ้นงานนะครับ เป็นชิ้นงานหรือวิธีการอาจจะเป็นได้2อย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าไอ้ชิ้นงานเนี่ยมีอะไรบ้าง เทคโนโลยีนะครับที่เป็นสิ่งของหรือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ยครับที่ใช้กันอยู่เนี่ย ยกตัวอย่างช้อนนะครับ ช้อนตรงเนี้ย เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ไม่ได้เกิดเองจากธรรมชาติ ก็ใช้ในการรับประทานอาหารนะครับตักข้าวตักอาหารของเรา ร่มนะครับ เป็นเทคโนโลยีนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวก นะเพื่อ ไม่ให้เราร้อนนะครับกลางเมื่อให้ฝนตกนะครับเรากางฝน ได้นะครับช่วย ไม่ให้เปียก เรื่องของยานะครับผลิตภัณฑ์เวชภัณฑ์ทางด้านยา ก็สร้างขึ้นมานะครับเพื่ออำนวยความสะดวก นะเมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยก็มียาเป็นเทคโนโลยี มาช่วยแก้ปัญหาของเรา จักรยานนี้ก็ช่วยในการอำนวยความสะดวกในการเดินทางนะให้เร็วขึ้นนะกว่าการเดิน เครื่องคิดเลข อันนี้ก็มาช่วยนะครับทำให้การคำนวณการคิดเลขของเรานั้นเร็วขึ้นนะครับ เทคโนโลยีต่อไป รถยนต์ครับนอกจาก ก่อนหน้านี้เราไม่มีเทคโนโลยีเราใช้การเดิน หลังจากนั้นมาเรามามีเรื่องของจักรยานนะครับก็เร็วขึ้นแต่ยังไม่เร็วพอมนุษย์ต้องการความต้องการมากกว่านั้นต้องมีการสนองมากกว่านั้นจึงทำการพัฒนารถยนต์ขึ้นมานะครับเพื่อให้การเดินทางนั้นรวดเร็วมากขึ้น นี่ก็เป็นการสนองความต้องการครับ เทคโนโลยีต่อไปนะครับในเรื่องของโทรทัศน์นะครับหรือทีวี ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้เราได้รับรู้ข่าวสารได้เร็วขึ้น ก่อนหน้านี้นะอาจจะเป็นในเรื่องของ จดหมาย จดหมายก็เป็นเทคโนโลยีเหมือนกันครับแต่จดหมายนั้นเดินทางช้าหนังสือพิมพ์อาจจะไม่ทันใจนะครับอาจจะต้องอ่าน ต้องมีการพัฒนานะครับเพิ่มมากขึ้นเป็นโทรทัศน์นะครับเป็นทีวีทำให้เรานั้นเห็นทั้งภาพและเสียงนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีเช่นเดียวกันครับ ไม้ตียุง เกิดขึ้นจากอะไรครับเกิดขึ้นจาก ยุงเยอะนะครับเราไม่สามารถที่จะใช้มือได้ตลอดนะครับก็ มนุษย์ก็เลยสร้างเทคโนโลยีมาอำนวยความสะดวกเป็นไม้ตียุงเป็นหมวกไฟฟ้านะครับเมื่อ ทำไปเนี่ยช็อตยุงตายนะ นี่ก็เป็นเทคโนโลยี ที่เป็นสิ่งของ คราวนี้เรามาดู เมื่อมีเทคโนโลยีอะไรล่ะที่มันไม่เป็นเทคโนโลยีบ้าง เรารู้ว่าทุกอย่างเป็นเทคโนโลยีหมดนะครับเทคโนโลยีคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ สิ่งที่ไม่ได้เป็นเทคโนโลยีก็คือมนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นยกตัวอย่างนะครับ เรื่องของสัตว์นะฮะ สัตว์ตรงนี้ไม่ได้เป็นเทคโนโลยีนะครับเพราะเรามนุษย์เราไม่ได้สร้างขึ้นมานะครับ ต่อไปเรื่องของ ต้นไม้นะครับ ต้นไม้นะครับก็ไม่เป็นเทคโนโลยีเช่นเดียวกันครับเพราะมนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นนะครับ รวมถึงนะครับ แสงอาทิตย์นะครับหรือแสงแดดนะครับอันนี้เป็น สิ่งที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ลมนะครับลมหรือแสงอาทิตย์ก็เป็นที่เกิดจากธรรมชาติไม่ได้เป็นเทคโนโลยี น้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือแม่น้ำหรือทะเล ตรงนี้ก็เป็น สิ่งที่เกิดจากธรรมชาติไม่เป็นเทคโนโลยีนะครับ อันนี้เราก็รู้นะครับอะไรบ้างที่เป็นเทคโนโลยีอะไรบ้างที่ไม่เป็นเทคโนโลยี คราวนี้อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่าเทคโนโลยีคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นที่เป็นชิ้นงาน และอีกอย่างหนึ่งคือวิธีการ นะครับเทคโนโลยีที่เป็นวิธีการ นอกเหนือจากสิ่งที่มนุษย์สร้างแล้วเนี่ยยังอาจเป็นวิธีการเช่นอะไรครับ การทำน้ำประปาหรือการบำบัดน้ำเสีย ตรงนี้ก็เป็นวิธีการนะครับก็เป็นเทคโนโลยีเช่นเดียวกัน คราวนี้เรามาดูนะครับวิธีการการทำน้ำประปาเป็นเทคโนโลยีอย่างไร อันนี้เป็นการทำน้ำประปาครับหรือการผลิตน้ำประปา ซึ่งอันดับแรกเนี่ย มาจากแม่น้ำนะครับน้ำก็มาจากแม่น้ำ สูบเข้ามาเป็นน้ำดิบนะฮะ มาขั้นตอนต่อมาครับ ในเรื่องของถังกวนเร็วนะครับจะผสมในส่วนของปูนขาวสารส้ม นะ แล้วก็คลอรีนลงไป แล้วก็มาที่ถังกวนช้า อันนี้จะมีคลอรีนครับเติมคลอรีนลงไป เกิดเป็นถังตะกอนนะครับถังตกตะกอนที่หนึ่ง แล้วก็มาถังกรองมีใส่คลอรีน แล้วก็มีถังเก็บน้ำใส่นะครับแล้วก็จ่ายไปที่ยัง บ้านเรือนนะครับของเรา ซึ่งขั้นตอนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ทั้ง8ขั้นตอนนะครับก็คือวิธีการ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับที่คิดขึ้นมาเป็นวิธีการในการทำน้ำประปาสิ่งนี้เรียกว่า เทคโนโลยีนะครับ อันนี้วิธีการอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นเทคโนโลยี วิธีการบำบัดน้ำเสียนะครับ แบบบ่อปรับเสถียร เมื่อขึ้นต้นว่าวิธีการอันนี้จะเป็นเทคโนโลยี ครับเริ่มต้นจากอะไรครับเริ่มต้นจาก น้ำเสีย น้ำเสียเข้ามานะครับ บ่อแอนโทแอโรบิกนะครับเพื่อลดสารอินทรีย์ บ่อที่1นะครับมาบ่อ2บ่อ3นะครับ แล้วก็น้ำระบายออกไป ซึ่งขั้นตอนนี้ทั้งหมดกี่ขั้นตอนครับ1 2 3 4ขั้นตอน รวมถึงระบายน้ำออกด้วย ครับมี4ขั้นตอน4วิธีการ เมื่อเป็นวิธีการตรงนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีนะ รวมถึงวิธีการต่างๆวิธีการทำอาหารวิธีการทำขนมวิธีการเดินทาง ครับพวกนี้เป็นเทคโนโลยีทั้งหมดนะครับ นอกจากสิ่งของเครื่องใช้ที่เป็นชิ้นงานแล้วนะครับหรือวิธีการที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับ เครื่องมือหรืออุปกรณ์นะครับเครื่องมือนะครับหรืออุปกรณ์ที่นำมาใช้ในการสร้างชิ้นงาน ก็จัดว่าเป็นเทคโนโลยีเช่นเดียวกันนะครับ เช่นอะไรบ้าง เรามาดูว่าเครื่องมืออะไรล่ะที่นำมาสร้างเทคโนโลยี เครื่องมือก็เป็นเทคโนโลยีเหมือนกัน เครื่องมือที่ใช้นะครับ เช่นกรรไกรอันนี้ก็เป็นเครื่องมือในการตัดกระดาษคัตเตอร์ก็ตัดกระดาษได้มีดครับเลื่อย ค้อน นะไว้ตอกตะปูนะครับไขควงอันนี้ไว้ไขน็อตไขสกรูเป็นน็อตเป็นสกรูเป็นสว่าน ซึ่งของใช้เนี่ยเครื่องมือพวกนี้ นะก็เป็นเทคโนโลยีนะครับ มีเพื่อที่จะเอาไว้สร้างเทคโนโลยีอีกครั้งหนึ่งได้ คราวนี้หัวข้อต่อไปเรามาดูในส่วนของประโยชน์ นะครับประโยชน์ของเทคโนโลยี ประโยชน์อันดับแรกนะครับช่วยนะครับในการแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการของมนุษย์ ช่วยนะครับช่วยอย่างไร ยกตัวอย่าง ระบบการสื่อสาร อย่างที่บอกครั้ง แต่ก่อนเนี่ยเราสื่อสารกันโดยใช้จดหมาย ซึ่งมันอาจเกิดล่าช้านะครับ มนุษย์ต้องการที่สนองความต้องการของตัวเองเพื่อให้ส่งได้รวดเร็วมากขึ้นก็มีการคิดในส่วนของอินเทอร์เน็ต มานะครับเรื่องของคอมพิวเตอร์ เรื่องของ Wi-Fi โทรศัพท์พวกนี้ ก็มาเพื่อสนองความต้องการของมนุษย์แล้วก็แก้ปัญหา การส่ง ให้เร็วมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook Instagram YouTube พวกนี้นะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นมา ช่วยในการแก้ปัญหานะครับ ทำให้การสื่อสารรวดเร็วมากขึ้น รวมถึงกังหันนะครับ กังหันน้ำชัยพัฒนานะครับ เทคโนโลยีนี้สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อช่วยแก้ปัญหา น้ำเน่าเสียนะครับ ตัวนี้มาช่วยในการบำบัดน้ำนะครับทำให้น้ำดีขึ้น โอเคประโยชน์ต่อไปครับ ช่วยเพิ่มความสามารถในการทำงาน ช่วยอย่างไร สมมติมนุษย์ทำงานได้อย่างหนึ่งได้ในระดับ 80% แต่เราต้องการให้ มันไปถึง 100% จะต้องมีเครื่องมือเข้ามาช่วยยกตัวอย่างนะครับในของเครื่องคิดเลข ก่อนหน้านี้เรามีการบวกลบในใจการคิดในกระดาษทดเลขกัน แต่ไม่รวดเร็วพอ นะมนุษย์จึงพัฒนามาเป็นเครื่องคิดเลขนะครับเพื่อเพิ่มความสามารถในการทำงานให้รวดเร็วมากขึ้น 2นะครับ รอกนะครับรอก ช่วยอะไรครับ ช่วยในการผ่อนแรงยกนะครับทำให้ยกของได้ มากขึ้น สมมติถ้ามนุษย์ยกของ1กระสอบ ขนาด50กิโลเนี่ยครับ ถ้ายกคนเดียวเนี่ย อาจจะยกไม่ไหว ทำให้การทำงานนั้น ไม่เต็มประสิทธิภาพ มนุษย์จึงได้คิดค้นในส่วนของรอกขึ้นมานะครับเพื่อช่วย ทำให้ยกของได้ง่ายขึ้นนะครับช่วยเบาแบ่งแรงออกไปนะครับ แล้วส่วนของ อีกเรื่องหนึ่งครับในการสร้างกล้องจุลทรรศน์ ในสิ่งเล็กๆนะครับไม่ว่าจะแบคทีเรียหรือในเรื่องของเซลล์นะครับ มนุษย์ไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้ นะ มองอย่างไรก็ไม่เห็น มนุษย์จึงได้สร้างและพัฒนา กล้องจุลทรรศน์ขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถ มองลงไปในจุดที่เล็ก เล็กลงไปอีกนะครับในสิ่งที่ตาเราธรรมดามองไม่เห็นแต่กล้องจุลทรรศน์สามารถมองเห็นได้ในส่วนถึงเซลล์นะครับ อันนี้ก็เข้ามาช่วยในการทำงานให้การทำงานของมนุษย์นั้นดีขึ้น ครับนักเรียนนะครับเดี๋ยว ในหัวข้อที่พูดมาก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีความหมายครับอะไรบ้างที่เป็นเทคโนโลยีอะไรบ้างที่ไม่เป็นเทคโนโลยีนะครับ ประโยชน์ของเทคโนโลยีมีอะไรบ้างนะครับช่วยทำให้มนุษย์ทำงานเร็วขึ้นดีขึ้นนะคราวนี้นักเรียนนะครับเดี๋ยวนักเรียนสามารถรับหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการนำ สิ่งของเครื่องใช้นำกลับมาใช้เนี่ยกลับมาใช้ใหม่ครับ reuse นะครับหรือการแปรรูปหรือ recycle นะครับ ได้ที่ www.scimat นะฮะหรือสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับลองไปหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยี ในการ reuse recycle นะครับตรงนี้มา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็พูดไปในเรื่องในหน่วยแรกนะครับของวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีในบทที่1นะฮะ บทที่1ในเรื่องของเทคโนโลยีรอบตัวนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราก็จะมาอธิบายต่อในบทที่1นะครับบทที่1ยังไม่จบนะครับอันนี้หน่วยแรกก่อนเดี๋ยว พูดต่ออีกทีคลิปหน้านะครับ ท้ายนี้นะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ เรียนให้รู้ คิดให้เป็น นะครับ เรียนให้รู้คิดให้เป็นนะครับ นักเรียนทุกคนครับ สุดท้ายนะครับ ขอฝากติดตามนะครับ กดติดตาม Subscribe นะครับ ช่องนะครับ นี้ด้วยนะครับ เพื่อติดตาม บทเรียน กับทางครูนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ